ก็วันนี้เราจะไปเปลี่ยนยางเจ้า ZX10R กันนะครับผม นี่ หมดแล้วหมดอีกนะเห็นลวดเลย วันนี้ผมดูยางเปอร์เซ็นต์ไว้นะเป็นของสายฟ้านะ เป็น Pirelli สายฟ้า น่าจะโอเคอยู่ ร้านพี่เบิร์ด เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาดูนะยางตรงไหนที่มัน ไอ้นี่ขึ้นไอ้นี่แล้ว ลืมใส่เกียร์ว่าง เดี๋ยวผมให้ดูนี่เห็นนะ ยางมันขึ้นลวดแบบนี้แล้วนะ ดูดิ คือถ้าไอ้นี่มันก็แทงมือเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นนะ ลูบไปนี่แทงมือแน่นอนก็เลยต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่น่าไหว นี่มาจอดรอพี่ตองนะครับผมพี่ตอง ZX10 ผมก็เลยชวนพี่ตองไปด้วยเห็นพี่ตองอยู่แถวแถวบ้าน เห็นพี่ตองบอกว่าเราอยู่เซเว่นนะ นี่มาแล้วไป สวัสดีครับไปไหนมาพี่ แล้วบอกรออยู่เซเว่น ฮะ
ไปล้างรถมาดูดิแม่งเป่าจะปอกฮะดูดิ
หลวมเหรอพี่ รอ หลวมเกิน
แม่งบางทีแบบแม่งคลายซีลเอง
อ๋อ ไปถูกป่ะพี่อะ
ไม่ถูก
แถวสามแยกแครายอะพี่
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวผมนำก็ได้
นั้นอ่ะ
ฮะ
ไม่เคยไปทางนั้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวผมนำพี่ไป ไป มาถ้าเย็นเลยประเด็นนะ5 โมงกว่าแล้วนะ แล้วฉันจะไปได้ไหม เฮ้ยเสียวเว้ย เกษตรนวมินทร์รถติดนะจ๊ะ เป็นไงบ้าง
แม่งลื่นอ่ะ ดูดิรถเนี่ย
ต้องเปลี่ยนแล้วได้อย่างนั้นเลยพี่
น้ำมันเข้าไปไงไม่รู้แว็กแม่งเข้าไปด้วยหรือเปล่า
แล้วขี่มันมีปัญหาปะ
ฮะ
คันเร่งค้างไหมเวลาขี่อ่ะ เฮ้ย อันตรายนะเนี่ย
แม่งปวดแขนแล้วต้องแบบกำแน่นๆน่ะ
เอาลวดรัดเลยพี่ถ้างั้นอ่ะ ลวดรัด ยางผมไม่ไหวเลย ลวดขึ้น
บางชิบหาย
บางมาก เลยต้องไปเปลี่ยนเนี่ย แล้วยางบางแล้วยังซิ่งอยู่ด้วยนะ ไปเลยพี่เอาเลย เฮ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะ โคตรงงเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้ทางเลยว่ะ เอาอะไรวะเนี่ย103 องศา ย่างไก่ได้เลยมั้งเนี่ยกูว่า โอ้โห คุณจะไปได้ไหมเนี่ย ไอ้เรารถช่วงอย่างยาว ไม่น่าไปได้วะ ไปไม่ได้ไม่พ้น จบเลยจบที่คันนี้คันเดียว Oh fucking shit ซอย38นะครับผม ซอย38ซอย38
เดี๋ยวลำลูกกา
แพงป่ะของพี่อะ
ฮะ
ครับ
ฮัลโหลพี่
ครับพี่
ผมอยู่ซอย38แล้วอะต้องไปตรงไหนต่อ
เข้ามาเลยครับพี่
เข้าไปในซอย38เลยเหรอพี่
ตรงเข้าซอย38ใช่ครับพี่
ตรงยาวเลยไหมพี่
พี่เข้าซอย38ใช่ครับจนเจอสามแยกข้างหน้าใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็มันจะเขียนว่าหมู่บ้านอมาตวิลล่าพี่ขับตรงเข้าไปหมู่บ้านเลยครับซอยที่3จะค่อยเลี้ยวขวาครับพี่
ตรงทางที่มันมีสนามแบดมินตันอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่ตรงสนามแบดมินตันที่ตรงเข้าไปเลยครับ
โอเคครับพี่
ตรงเข้าหมู่บ้านแล้วซอยที่3ก็ค่อยเลี้ยวขวาครับมันจะมีรถจอดอยู่2คันเลยครับ
ได้พี่ได้
ครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ถูกแล้วใช่ปะ
ฮะถูกแล้วพี่ เข้าไปเลยสนามไอ้แบดมินตันตะเกีย สนามแบดมินตัน จำไว้นะครับผมสำหรับใครที่มาร้าน พี่เบิร์ดนะใช่ไหมแกชื่อพี่เบิร์ดไหม ให้ตรงเข้ามาซอย38เจอสามแยกเฮ้ยอันนี้สามแยกป่าวะ อ๋อนี่หมู่บ้านอะไรนี่อ๋อนี่นะ ตามผมเลยนะครับผม ตรงมา แล้วเข้ามาซอยนี้ ซอย3ขวาหรือซ้ายนะเมื่อกี้ลืมแล้ว ขวาหรือซ้ายนะ จอดก่อนแล้วกัน ขวาเจอแล้ว เจอแล้วครับผม ถึงแล้ว ฟ้าเกือบจะถึง ถึงแล้วนะครับผม อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เปลี่ยนยางแล้วเว้ย ยังแจ๋วอะ นี่ยางเดิม
เหลือเหลือเหลือ
นี่ โอ้โหลวดแม่งขึ้น ให้ดูข้างใน อันนี้มันเป็นอะไรวะพี่ เชื้อราขึ้นเหรอ บูดปะเนี่ย พี่อันนี้ยางมันเป็นอะไรอะที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะบางทีมันก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นบางทีก็เป็นขุย
อันนี้บอกตอนแบบจอดนานๆอ่ะ
รอ ไม่รู้เหมือนกันเหรอพี่
สมมติมีไอ้น้ำอยู่ข้างในใช่ป่ะจอดนานๆอ่ะมันอาจจะกองอยู่ตรงนั้นไง
นึกว่าแม่งบูด
แอ่งน้ำแอ่งน้ำเข้าไปตอนแทงหนอนบอกน้ำไม่เข้าไปไง
ใช่เหรอ อันนี้นี่ แทงหนอน นี่นึกว่ากองขี้ ลาจากกันแล้วยางเส้นนี้ นี่มาจัดสายฟ้านะครับผม อันนี้เป็นมือสองยางเปอร์เซ็นต์ทนนะพี่ นี่เปลี่ยนข้างหลังอยู่ สายฟ้าปี17นะอันนี้ ยางหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนรอก่อนนี่ยางหน้า นี่ก็เปลี่ยนใส่สายฟ้าเรียบร้อยแล้วนี้ สายฟ้าปี17เบอร์200นะครับผมอัพขึ้นมาจากยางเดิมไซส์หนึ่ง นี่มากับพี่ตอง พี่ตองใส่สายฟ้าอยู่แล้วอันนี้ เนี่ยของเราเพิ่งมาเปลี่ยน จากสภาพยางซี่ลวดของเรา ตอนนี้ได้เปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้วใส่สายฟ้า เดี๋ยวเราขับกลับกันเดี๋ยวมาดู feeling ว่าตั้งแต่ใส่สายฟ้าแล้วจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยว warm ยางสักหน่อยนี่ ใครสนใจนะผมเข้ามาดูได้ร้านพี่เบิร์ดนนทบุรีนะครับผมเข้ามา ปากซอย38นะ ขับเข้ามาตรงมาเรื่อยๆนี่ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันฟ้าเริ่มมืดแล้ว